ทำนายฟุตบอลประจำวันนี้ คู่แรกฟุตบอลยูโรปาลีก ตูลูสพบกับลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลต่อ 1 ลูก เจอกันนัดที่แล้วลิเวอร์พูลชนะไป 5-2 วันนี้บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบทำนายไปเลยครับลิเวอร์พูลดูแล้วใส คู่ที่ 2 อาแจกพบไบรตัน ไบรตันต่อ 0.75 เจอกันนัดที่แล้วไบรตันชนะมาก็จริง แต่ช่วงนี้ฟอร์มไม่ดีทำนายไปเลยครับอาแจกยิงไส้แตกแน่นอน คู่ที่ 3 คาราบักพบเลเวอร์คูเซนเลเวอร์ต่อ 1.75 บอกเลยครับว่าหวานเจี๊ยบ เพราะวันนี้ได้ตัวหลักกลับมากันครบทำนายไปเลยครับเลเวอร์คูเซนเด่นจริง คู่ที่ 4 เวสต์แฮมพบโอลิมปิกอสเวสต์แฮมต่อ 0.75 เวสต์แฮมเล่นในบ้านบอกเลยว่าโคตรแกร่งทำนายไปเลยครับเวสต์แฮมแจ่มจริง และคู่สุดท้ายสปอร์ติ้งลิสบอนพบกับลากูฟเซสโตฮาวาเจ้าบ้านสปอร์ติ้งต่อ 1.75 เล่นในบ้านแข็งแกร่งมาก และผลงานปีนี้ก็เด่นจริงทำนายไปเลยครับ กดสปอร์ติ้งมีเงินติ้งเข้าบัญชีอย่างแน่นอน